อ่ะทุกคนวันนี้ตามควีนมาจ้า วันนี้พามากันที่บางแสนเลย นี่จ้า มาไหว้เจ้าแม่สามมุกแล้วก็พลาดไม่ได้ต้องแวะร้านนี้จ้ะสามมุกคาเฟ่ไป เราเข้ากันไปในร้านดีกว่าจ้านี่ ก็จะมาเจอวิวแบบนี้เลย ดีงามมาก นี่นะจ๊ะ บรรยากาศในร้านก็จะประมาณนี้ วันธรรมดาคนก็จะมาเรื่อยๆนะจ๊ะ นี่จ้า แล้วนี่ก็เป็นโซนหน้าร้านจ้ะ ที่เป็นโซนคาเฟ่เบาๆกรุบกรีบนะจ๊ะ แต่ถ้าใครอยากทานหนักๆก็เข้าไปด้านในจ้ะ ไปเดินกันไปด้านในเลยจ้า นี่เราก็สั่งอาหารกันแล้วเลือกไม่ถูกเลยเมนูเยอะเวอร์ พอเราพักสักแป๊บหนึ่งอาหารก็มาแล้วจ้านี่ อาหารพร้อมวิวหลักล้านดีมาก มาแล้วจ้ะกระพงสองใจนี่หมึกผัดไข่เค็ม ข้าวสามมุกทางร้านแนะนำนะจ๊ะ แล้วก็นี่จ้ะผ้ากุ้ง ต้องสั่งอันนี้เป็นต้มข่าทะเลแล้วก็ปอเปี๊ยะกุ้งวุ้นเส้น ปลาไข่ทอดกระเทียม มาเลยจ้ะ เริ่มเมนูแรกกันเลย อุ้ย อร่อย ตามด้วยหมึกผัดไข่เค็ม ผ้ากุ้งเอาจ้ะ เคี้ยวไม่ทันอาหารกันเลยทีเดียว โอ้ยกรุบกริบกรุบกริบ ปากก็กรุบกริบกรุบกรับ ผ้ากุ้งอร่อยจ้า นี่จ้ะ กระพงสองใจราดพริกครึ่งหนึ่ง ราดน้ำปลาครึ่งหนึ่งจ้า ก็กลายเป็นปลากระพงสองใจไปแล้วจ้า ดีงาม มา ตามด้วยข้าวสามมุกกันเลย ทางร้านแนะนำต้องสั่ง กรุบกริบ เคี้ยวไม่ทันจริงๆเลย ไปกันต่อเลยจ้ะ ที่ปลาไข่ทอดกระเทียมจ้า ดีมาก แล้วก็นี่จ้ะ ตบกันไปเลยจ้ะ ตบท้ายกันไปเลยจ้ะ ที่ปอเปี๊ยะ อุ้ยกรอบนอกนุ่มใน เคี้ยวกรุบกริบ แล้วก็จบกันที่ชาเย็นเลยจ้า แนะนำมานะจ๊ะร้านนี้ บ๊ายบาย
Fire.